คุณผู้ชมรู้ไหมคะ วันนี้ผึ้งอะสวยค่ะ เหมาะแก่การถ่ายเซลฟี่เป็นที่สุดเลย
In the summer trees, it's in the winter breeze.
นอกจากจะสวยแล้วนะคะ ตลกด้วยนะ ถ่ายหน้าตลกอะยังสวยอยู่เลย ตายละเกิดมาเป็นคนสวยแล้วลำบากใจจังลำบากใจจัง ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งจะมารีวิว Honor 10 Lite สมาร์ทโฟนตัวล่าสุดนะคะ ราคาสุดคุ้มด้วยค่ะ จาก Honor ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาชูจุดเด่นนะคะ อยู่ที่กล้องที่มีความละเอียดถึง ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อม f-stop สองจุดศูนย์ เวลาที่เซลฟี่ออกมา ก็จะดูสวยงามที่สุด ดูเหนียงที่เนียนนุ่มของมันสิคะ โหมด Portrait ของกล้องหน้า Honor 10 Lite นั้น มีความสามารถช่วยปรับหน้าของเราให้สวยขึ้นค่ะ ลบสิวริ้วรอยต่างๆ ให้อย่างเนียนเลยนะคะ ซึ่งสามารถปรับความเนียนได้ สิบ ระดับตามใจชอบเลย ถ้าอยากเห็นหน้าเรียวๆ ก็ปิดเป็นศูนย์ไปค่ะ แต่ก็ยังมีตัวเลือกเปิดโหมดทำหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วย ผลออกมานะคะก็เนียนตาเหมือนใช้กล้องใหญ่ถ่าย แล้วก็ยังสามารถเลือก ทรี ดี Portrait Lighting หรือโหมดแสงที่จะเข้าหน้าได้อีก สี่ รูปแบบ เหมือนการจัดไฟที่สตูดิโอ ส่วนถ้าอยากให้ เอ ไอ ช่วยปรับรูปแบบภาพก็แค่เปิดตรงนี้ แล้วก็ถ่ายรูปได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะก็ได้รูปสวยๆ ความสามารถเจ๋งๆของกล้องหน้านะคะ ก็อัดอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ติ่งรูปหยดน้ำตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้รอยบากไม่ใหญ่เหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะ โดยหน้าจอก็จะมีขนาด หกจุดสองหนึ่ง นิ้วค่ะ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus สัดส่วน สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า นะคะ ใช้ Facebook Live ก็แสดงเนื้อหาได้เยอะ เอาไปดูคลิปวิดีโอนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าดูได้เต็มตา เราขยายดูได้ด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วด้วยความที่ติ่งเนี่ยมันเล็กมากๆนะคะ ก็ทำให้ดูภาพชัดไม่ขัดหูขัดตากับการมีติ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟแสดงสถานะแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ มาดูด้านหลังของเจ้า Honor 10 Lite กันดีกว่านะคะ ตัวนี้เป็นสี Sky Blue ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่สีนี้นะคะ มี Sapphire Blue ค่ะ แล้วก็มี Midnight Black ด้วย กล้องหลังของ Honor 10 Lite นั้นน่าสนใจนะคะ ด้วยความที่ใช้ อี เอ็ม ยู ไอ เก้า ทำให้มีความสามารถหลายอย่าง เช่น โหมดถ่ายภาพในที่แสงน้อย เปิดหน้ากล้องนานโดยไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้อง หรือการถ่าย Portrait หน้าชัดหลังเบลอ และไฮไลท์ของสมาร์ทโฟนจาก Honor นะคะ ก็คือโหมด เอ ไอ ที่ปัญญาประดิษฐ์ช่วยวิเคราะห์วัตถุในภาพถ่าย เช่นเวลาส่องหน้าคนก็ขึ้นเป็น Portrait เวลาส่องท้องฟ้าก็ขึ้นเป็น Blue Sky ทำให้เราสามารถถ่ายได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนกล้องวิดีโอถ่ายได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าและหลัง แต่ระบบป้องกันภาพสั่นไหวนะคะ ก็ยังไม่เชี่ยวเท่าไหร่ เพราะงั้นก็ถ่ายวิดีโอก็ต้องมือนิ่งหน่อยนึงนะคะ แล้วประสิทธิภาพของ Honor สิบ Lite ดีแค่ไหนเล่นเกมได้ลื่นปื๊ดหรือเปล่า ต้องลองค่ะ สเปคของ Honor สิบ Lite นะคะ ใช้ ซี พี ยู Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ พร้อม จี พี ยู Turbo สองจุดศูนย์ ส่วน RAM ก็ให้มา สาม กิกะไบต์ แล้วก็มีหน่วยความจำ สามสิบสอง กิกะไบต์ ที่สามารถเพิ่มด้วย Micro เอส ดี ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ค่ะ เราเลยทดสอบกับเกม อาร์ โอ วี ยอดฮิต ก็สามารถปรับภาพกราฟิกเป็นระดับสูง และได้ frame rate แตะ สามสิบ เฟรมค่ะส่วนเกมอื่นๆ อย่าง Asphalt ไนน์ ก็เล่นได้ลื่นไหลดี ให้ภาพได้สวยงาม เพียงแต่ว่ารายละเอียดภาพอาจจะยังสู้สมาร์ทโฟนเรือธงไม่ได้ ที่เพิ่งชอบ Honor สิบ Lite ก็เพราะว่ามีความสามารถนะคะในการแคปภาพตามแนวยาวค่ะ แล้วก็แอป Twin นะคะสำหรับโปรแกรม Facebook ไลน์ แล้วก็ Messenger ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พิเศษมากๆ นั่นก็คือ Wi-Fi Bridge ค่ะ ที่สามารถกระจายสัญญาณ Wi-Fi ที่รับได้ไปให้เครื่องอื่นๆใช้ต่อได้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าราคาแค่นี้คุ้มค่าจริงๆเลยนะ ก็ต้องบอกกันตรงๆว่ามันก็ต้องมีจุดอ่อนกันบ้างเนอะ อย่างแรกนะคะก็คือไม่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ สอง นะคะคือมือถือใส่ได้สองซิม แต่ซิมสองก็ต้องเลือกว่าจะใส่ Micro เอส ดี หรือว่าซิมนะคะ แล้วก็ยังเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี พร้อมหัวชาร์จ สิบ วัตต์ ไม่ใช่หัว Quick Charge สิบแปด วัตต์ค่ะ แต่แบตเตอรี่ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ก็ใช้งานได้ยาวนานทั้งวัน และที่สำคัญยังมีช่องหูฟังอยู่ด้วยค่ะ Honor สิบ Lite ตัวนี้นะคะจะขายจริงค่ะ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ในราคาที่ดีมาก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่ Lazada นะคะ ร้าน ซี เอส ซี นะคะ ร้าน Honor Shop สาขา เอ็ม บี เค นะคะ แล้วก็ เอ ไอ เอส Shop ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เอ ไอ เอส นะคะ ถ้าคุณซื้อพร้อมกับแพ็กเกจนะคะ ก็จะซื้อเจ้าเครื่องนี้นะคะ ได้ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง และถ้า พรีออเดอร์ ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าของแถมเพียบเลยนะ Micro เอส ดี หกสิบสี่ กิกะไบต์นะคะ แล้วก็มีไฟวงแหวนไว้ถ่ายเซลฟี่สวยๆด้วยนะคะ ดูคลิปจบรีบไปจองเลยนะ